สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่GearSnapช่องของคนรักรถที่นี่เรามีครบทั้งข่าวสารรถใหม่ รีวิวจัดเต็มและความเคลื่อนไหวล่าสุดจากโลกยานยนต์ และวันนี้เรามากับหนึ่งในรถยอดนิยมตลอดกาลของโตโยต้าที่กลับมาในเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุด กับความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทั้งดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยี นี่คือ Toyota Corolla Cross 2026 บอกเลยครับว่านี่ไม่ใช่แค่ Minor Change ธรรมดา แต่คือการยกระดับครั้งใหญ่ของ Corolla Cross ที่ไม่ใช่แค่ตอบโจทย์ครอบครัวแต่ยังเติมเต็มเรื่องความล้ำความหรูและความปลอดภัยในทุกมิติ เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกก่อนเลยครับ Corolla Cross 2026 มาพร้อมกระจังหน้าใหม่ขนาดใหญ่ ทรงหกเหลี่ยมตาข่ายพร้อมเส้นโครเมียม และโลโก้โตโยต้าที่ฝังเรดาร์ Adaptive Cruise Control ไว้อย่างแนบเนียนไฟหน้า LED ดีไซน์ใหม่พร้อมระบบ Adaptive High Beam ที่สามารถปรับไฟอัตโนมัติตามสภาพการจราจร ด้านข้างตัวรถมีการออกแบบใหม่ให้ดูสปอร์ตมากขึ้น เส้นสายกล้ามเนื้อชัดเจนพร้อมล้ออัลลอยลายใหม่ขนาดสูงสุดถึง 19 นิ้วรุ่นท็อปมาพร้อมหลังคาสีดำในสไตล์ Floating Roof เพิ่มความหรูหราและลุคพรีเมียม มีสีตัวถังใหม่ให้เลือกเช่น Urban Night Blue และ Graphite Shadow Pearl ที่โดดเด่นสะดุดตา มิติตัวรถยังคงพอดีสำหรับการใช้งานในเมือง แต่ภายในกลับรู้สึกกว้างขวางขึ้นอย่างชัดเจน ห้องโดยสารออกแบบใหม่หมดภายใต้แนวคิด Tech Meets Comfort วัสดุตกแต่งแบบ soft touch รอบคันเบาะหนังสังเคราะห์คุณภาพ สูงพร้อมไฟ ambient light ที่เปลี่ยนสีได้ตามอารมณ์เพิ่มความหรูเหมือนอยู่ในรถระดับ Lexus จอสัมผัสตรงกลางขนาด 12.3 นิ้วลอยเด่นแบบ Floating Screen รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงและระบบ Smart Connect ที่สามารถควบคุมรถผ่านแอปพลิเคชัน ไม่ว่าจะเป็นการสตาร์ทเครื่องล็อก ปลดล็อกรถหรือดูสถานะต่างๆ ได้แบบเรียลไทม์ หน้าจอมาตรวัดเป็นแบบดิจิทัลเต็มระบบ ขนาด 12.3 นิ้วพร้อม Head Up Display ที่ฉายข้อมูลการขับขี่ขึ้นกระจกหน้าอย่างชัดเจน และยังมีระบบชาร์จไร้สายพอร์ต USB-C ทั้งด้านหน้าและหลังรวมถึงระบบฟอกอากาศ Nano X จาก Panasonic ที่ช่วยให้ห้องโดยสารสะอาดและสดชื่นตลอดทาง เบาะหน้าปรับไฟฟ้ามีระบบระบายอากาศและฮีเตอร์ในรุ่นท็อป ส่วนเบาะหลังสามารถปรับเอนได้พร้อมช่องแอร์แยกต่างหากและพื้นที่เก็บของด้านหลังที่ขยายขึ้น พร้อมฝาท้ายไฟฟ้าแบบ Kick Sensor เปิดปิดแบบไม่ต้องใช้มือ ในด้านสมรรถนะ 2026 Corolla Cross มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตร Dynamic Force ให้กำลังประมาณ 170 แรงม้า ส่งกำลังผ่านเกียร์ Direct Shift CVT ใหม่ที่ตอบสนองได้ดีขึ้นและประหยัดเชื้อเพลิงสูงสุดถึง 16-17 กิโลเมตรต่อลิตร แต่ไฮไลท์ของรุ่นนี้อยู่ที่เครื่องยนต์ไฮบริดเจเนเรชันที่ 5 ที่ให้กำลังรวมสูงสุดกว่า 200 แรงม้าทำงานร่วมกันระหว่างเครื่องยนต์เบนซินและมอเตอร์ไฟฟ้าได้อย่างลื่นไหล และยังสามารถวิ่งด้วยพลังงานไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวในระยะทางสั้นๆ โดยไม่ปล่อยมลพิษเลยแม้แต่น้อย เหมาะกับการขับขี่ในเมือง รุ่นท็อปยังมาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อไฟฟ้า AWDE ที่ช่วยให้คุณมั่นใจยิ่งขึ้นในทุกสภาพถนน โดยเฉพาะฝนตกทางลื่นหรือถนนลูกรัง ระบบกันสะเทือนถูกปรับจูนใหม่ให้รับกับถนนเมืองไทยได้ดีขึ้น ทั้งหลุมบ่อหรือพื้นผิวขรุขระก็ยังคงความนุ่มนวล ขับขี่ง่ายพวงมาลัยเบาในความเร็วต่ำและแน่นขึ้นเมื่อขับทางไกลให้ความมั่นใจทุกการควบคุม ด้านความปลอดภัยโตโยต้าจัดเต็มด้วย Toyota Safety Sense 4.0 เวอร์ชันล่าสุดประกอบด้วย ระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติ Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go ระบบช่วยควบคุมพวงมาลัยให้อยู่ในเลน Lane Tracing Assist ระบบเตือนจุดอับสายตา Blind Spot Monitor กล้องรอบคัน 360 องศา ระบบเตือนขณะถอยหลัง Rear Cross Traffic Alert ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ Advanced Park Assist และระบบ Emergency Steering Assist ที่ช่วยหลบหลีกสิ่งกีดขวางได้อย่างปลอดภัย นอกจากนี้ยังมีเทคโนโลยีใหม่อย่าง Digital Key ที่สามารถใช้สมาร์ทโฟนแทนกุญแจ และสามารถแชร์สิทธิ์ให้สมาชิกในครอบครัวใช้งานได้อย่างปลอดภัย ในด้านราคาคาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 999,000 บาทสำหรับรุ่นเบนซินธรรมดารุ่นไฮบริดกลางๆ จะอยู่ที่ประมาณ 1.15 ล้านบาท และรุ่นท็อป AWDE คาดว่าราคาอาจแตะ 1.35 ล้านบาท ซึ่งมาพร้อมการรับประกันแบตเตอรี่ไฮบริดนานถึง 10 ปี และระบบไฮบริด 5 ปีไม่จำกัดระยะทาง แล้ว Corolla Cross 2026 เหมาะกับใคร ตอบได้เลยว่าเหมาะกับทุกคนที่มองหา SUV ขนาดกลางที่ครบทั้งเรื่องความปลอดภัยเทคโนโลยีดีไซน์และความประหยัดเหมาะทั้งกับการใช้งานในเมือง คนทำงานครอบครัวเล็กหรือใครที่อยากเปลี่ยนจากซีดานมาเป็น SUV ที่ขับง่ายและดูดี ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของ Toyota Corolla Cross 2026 ที่กลับมาอีกครั้งพร้อมความสมบูรณ์แบบในทุกมิติ ถ้าคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม GearSnap เพื่อไม่พลาดข่าวสารรถใหม่รีวิวจัดเต็มและอัปเดตล่าสุดจากวงการยานยนต์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมครับขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทาง